เป็นเมืองที่สบายๆ ชิลๆมากเลยแบบรถจะจอดก็จอด ฮะ เซเว่นดีกว่า
佢叫你唱散。
รถเราอยู่นี่
นั่งกินริมหาด
สวยมากเลย ที่นี่ที่ไหนอะคะ
เซเว่น
เซเว่นที่ไหนเอ่ย อ่า
หัวหิน
ใช่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 20 นี่ เดินดูบรรยากาศหัวหินตอนกลางคืน
อืม
ไปตรงหาดไหม ไปดูว่ากลางคืนเป็นยังไง เอ้ย เมา เมาไหม เมาสิ นักท่องเที่ยวนะจ๊ะ เมาจ้ะ บรรยากาศหัวหินตอนกลางคืน เดี๋ยวไปตรงชายหาดก่อนเนาะ <laughs> น่ารัก เนี่ยร้านตรงเนี้ยเยอะข้างในเนี้ย แล้วมันก็มีหลายซอกหลายซอยมากเลยนะ ถนนดำเนินเกษม มีตุ๊กตุ๊กด้วย ที่พักเราก็อยู่ไม่ไกลจากชายหาดนิดเดียวเอง เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ อ้ายตกใจ <laughs> ตกใจไปเลย <laughs> นี่รถเช่าเต็มเลยอ่ะ จักรยานก็มี มอเตอร์ไซค์ก็มี คนไม่ค่อยเยอะนะ หาดตอนคืน เนี่ย ผัดไทย ดูเหมือนไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไกลอยู่นะ
เห็นไฟอยู่นู่น เฮ้ย ไกลล่ะ มืดด้วย พวกร้านที่เขาก็ปิดกันหมดแล้วล่ะร้านค้า นี่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ สองฝั่ง ไอ้ฮิลตันเหรอ อ๋อเซ็นทาราแกรนด์เหมือนกัน
โอ้ไฟ
โอ้ ไฟที่เห็นนั่นคงจะเป็นหาดหรือเปล่า
ฮะ
ถึงแล้วมั้งตรงไฟนั่นน่ะ
นี่ไหนเขากันไม่ให้เข้า
บ้าบอคอหอยพอก
ติดไฟ
บ้าบอคอหมูย่าง ร้านตรงนี้ปิดหมดแล้ว
เอา ไปสักคอดิ
บ้าบอคอไก่ทอด <laughs> มืดดีจังเลย อันนี้เป็นการทดสอบกล้องว่าในที่มืดจะเป็นยังไงของจริงมืดมากนะ ลิขสิทธิ์
ร้องไม่รู้เรื่องเลย
ทำนองก็ไม่ได้
ทำนองตัวนี้
นิดนึงจะถึงแล้วอุ้ยไฟสวยมากเลย น่าจะใช่แล้วแหละทางลงหาดใช่ปะ slope ลงไปแล้วว่า slope
ใช้คำว่าสโลปอยู่เลย
วันแรกก็ทรหดมากเลยนะไปหลายที่มากเลย อีกนิดนึงจะถึงแล้ว ทำไมเราไม่ขี่รถเข้ามา <laughs> เห็นไหมทำไมเราไม่ขี่รถเข้ามา เดินมาทำไมให้เมื่อยเนี่ย
โอ้ เนี่ย ปรับปรุงเสร็จ
จริงเหรอ
จากที่มีฟรี
ได้ยินเสียงคลื่นแล้ว นี่ไง ติดไฟสวยงาม ดีมาก เขาทำให้สวยอยู่นะ สวยเลิศ เสียงคลื่นมาแล้วชัดแล้ว เนี่ยรถมาจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ย อุ้ยหนาวเลยอะ ถึงกับหนาวกันเลยทีเดียว สุดยอด พระจันทร์ อุ้ยมืดตื้อๆเลยอ่ะ ทางนู้นมืดมากเลยอ่ะ โอ้ย ได้ยินเสียงคลื่นไหมทุกคน ลมแรงมากบอกเลย ถึงกับหนาวกันเลยทีเดียว ฝั่งนู้นก็เดินไปได้อยู่นะสว่าง ฝั่งนี้มืดตื้อๆเลย ใช่ มืดมากเลยอ่ะเห็นป่ะ มืดตื้อๆ มีโขดหินอยู่ มาตั้งกล้อง
แสงจันทร์ส่องทะเล
เนอะพระจันทร์สวยมากเลย เออ
ได้ไหม
ใช่ส่องลงมาเห็น น้ำเป็นรูปนี่เลยอะแสงพระจันทร์ สวยมากเลยเนาะ จะกินตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้เขาห้าม
เออขึ้นไปกินข้างบน ไปเดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศข้างบนดีกว่า
จะพูดถึงถ้าใครกำลังท้อแท้นะมาทะเลนี่หายท้อแท้เลย
ทำไมอ่ะ
เอ้ามันจะบอกให้สู้สู้
อ๋อ
แหม อะไร จะกัดจะสู้เหรอ
<laughs> ไปดีกว่าอยู่ตรงนี้เลยไร้สาระ <chuckles> สวยจริง ทรายละเอียดอยู่นะ สถานบันเทิงเป็นดงนะตรงเนี้ย เดินกลับไปกินที่พักดีกว่าเราซื้อของมา เอาของมากินตรงหน้าที่พัก ร้านนวดนะ เนี่ยรถเช่า ประมาณ เยอะอยู่มอเตอร์ไซค์เช่า เขาประดับไฟสวยมากเลย
โรงแรมสิริ ไหนเนี่ย
ที่นี่เขาไม่เน้นเสียงเพลงอึกทึกนะเน้นเงียบๆดีอ่ะสบายหูมากเลย
อืมเงียบมาก
ชอบ
แล้วตอนนั้นที่เราไปไหนนะพัทยา อืม
อันนั้นก็หึมอยู่แล้ว
หึมมาก
มันคนละเป็นคนละ
หึ มเลย
feel กับที่นี่เลยอ่ะ
ใช่
ที่นี่แบบว่าเรียบง่าย มีสถานบันเทิงอะนะมีแต่ว่าไม่ได้เสียงดังขนาดจะต้องแบบ
เออ มันก็เปิดเพลงแบบเบาๆอ่ะ
เบามากเลยอ่ะถ้าเดินผ่านหน้าร้านถ้าไม่ได้ยินอ่ะ
ใช่ เออแบบ
เขาเปิดแบบนี้เว้ยเปิดเสร็จเขาก็เอาหูฟังแจกให้นักท่องเที่ยว
อ๋อ
จะได้ยินแต่ในหูไม่ได้ยินออกมาข้างนอก
เออใช่
มั่วไปเรื่อยเนี่ย
อะไรมั่วซั่ว
<laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อย
กูก็เอออไปเนาะ กลัวมึงจะเหงาไงก็เลยออตามไปด้วย
<laughs> นี่ที่พักของเราเราซื้อของมาเดี๋ยวไปกินที่ที่พัก
เดี๋ยว
อะไรเอ่ย
ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไป
โทษค่ะ นี่ พามาเดินเล่น ไป ตรงนู้นก็มีที่ให้นั่งกินอะนั่งเล่นได้หน้าที่พักสบายมากเลยชิลมาก เงียบมาก รถจอดอยู่นี่
เจ้าอะไรเนี่ย เอาขอดู
ไม่มีอะไรในนั้นไม่มีนี่ เอาของที่ซื้อมา โรงแรมซิตี้บีชรีสอร์ท